ศึกษาจาก YouTube ที่เขาทำสำเร็จแล้วก็เลยลองมาทำด้วยตัวเองปรากฏว่า มันสำเร็จจริงๆครับท่านผู้ชม ดีกว่า เราไปตอนนะมันได้ต้นขนาดเดียวกันแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Free Kaset Channel นะครับจะมา แนะนำวิธีการ ปักชำ กิ่งมะนาวนะครับที่ผมได้ทำแบบควบแน่นนะ แบบควบแน่นก็คือเราไป หากิ่งมะนาวพันธุ์ดีๆมานะครับนี่ก็คือแป้นพวง ที่มีการตัด หรือว่ารื้อทำลายต้นมะนาวที่ผมปลูกไว้นะผมก็เสียดายพันธุ์มันนะ ผมก็เลยเอามาทำไว้ด้วยวิธีการ ควบแน่นนะครับใส่ กิ่งลงไปแล้วก็ ครอบด้วยถุงพลาสติกแล้วก็ยางรัดตอนนี้ยางเปื่อยหมดแล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะไม่มีเวลาทำสักที ประมาณสัก1 เดือนหรือว่าเดือนกว่าๆผมไม่ ได้ทำไว้นะครับไม่ได้จดไว้ก็จะเกิดรากแล้วก็ กิ่ง มีรากมีอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีเวลาว่างๆก็เลยจะมา นำเสนอท่านผู้ชมนะครับว่าผมจะต้องเอาลงดินลงกระถางแล้ว ไม่รู้จะรอดไหมก็ใส่ทรายนี่แหละครับ ตามขั้นตอนที่เราดูใน YouTube ปรากฏว่ามันได้ผลจริงนะ ศึกษาจาก YouTube ที่เขาทำสำเร็จแล้วก็เลยลองมาทำด้วยตัวเองปรากฏว่า มันสำเร็จจริงๆครับท่านผู้ชม ดีกว่า เราไปตอนนะมันได้ต้นขนาดเดียวกันแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย เพียงแค่เรา มีวัสดุก็คือแก้วน้ำแบบนี้ครับ แก้วน้ำแบบนี้แล้วก็ใช้ถุงพลาสติก ก็คือแบบนี้นะครับ สวมใส่ลงไปสมมติว่าอันนี้เป็นต้น ผักอีเลิศเนี่ยต้นชะพูเนี่ยเป็นกิ่งมะนาวนะ แล้วก็ตัดไปตามปกตินี่แหละครับแล้วก็เอาใช้ทรายนะครับสมมติว่านี่เป็นทราย นะใส่ลงไปแล้วก็ ใส่น้ำแล้วก็ตัวนี้ครอบลงไป ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอายางรัดไม่ให้อากาศเข้า ก็คือแบบนี้นะครับ ไม่ตายนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูรากนะครับมีรากแล้ว นี่ตั้งแต่เดือนตุลาปี63นะเดือนนี้เดือนพฤษภาเลยเกือบครบปีแล้วก็ยังไม่ตายเลยนะครับ นี่ก็ยังมีสภาพที่ เป็นยางรัดอยู่นี่ครับอันนี้เป็นยางนะนี่ถุงพลาสติก ไม่มีอากาศเข้าแล้วก็ไม่มีอากาศออก ทรายนี่ก็ ผสมกับน้ำบีบให้พอที่จะ ไม่มีน้ำออกนะครับเป็นพอชื้นๆให้อยู่ในเต็มเลยครับเนี่ยทรายจะเป็นรากออกแล้ว นี่ก็คือกิ่งมะนาวพันธุ์ดีเราสามารถที่จะ ทำได้หลายๆครั้งในรอบเดียวโดยที่เราไม่ต้องไปหั่นเปลือกหรือว่าทำแบบตอนนะครับแบบนี้ดีกว่าผมว่านะเร็วดีแล้วมันได้รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยต้นเท่าๆกัน นะครับวันนี้ก็ เป็น นิมิตหมายที่ดี <laughs> ที่จะได้เอามาลงดินทันทีนะครับ การลงแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับเพียงแค่เราทำแบบนี้ให้สำเร็จก่อน นี่ก็คือทำเสร็จแล้ว ต้องรดน้ำใส่ ดูแลไปก่อนนะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันสำเร็จแค่ไหนนะครับ โอเควันนี้ตรงนี้ก่อน ต้นต่อไปต้นนี้นะ เราก็ใช้ดิน ที่อยู่เป็นหน้าดินพวกนี้แหละครับผมว่ามันยังมีปุ๋ยดีอยู่นะ นี่ มีเศษซากพืชซากสัตว์ เป็นดินรวด ตัวนี้หน้าฝน นะ นี่มีรากดีมากเลยครับ ปื๊ดเลย มันสำเร็จจริงนะผมไปดูใน YouTube ของโปรหนึ่งอาจารย์ขั้นหนึ่ง คนจังหวัดสงขลานะที่เขาทำได้หลายเรื่องแล้วก็อีกหลายคนใน YouTube นะครับท่านผู้ชมผม เห็นว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องจริงนะสามารถทำได้ แต่ว่าขั้นตอนที่ผม มาทำหลังจากนี้จะสำเร็จหรือเปล่าผมก็ต้องมาวัดดวงเอานะครับ มันเป็นทรายอย่างเงี้ยครับทรายก่อสร้างทรายอะไรนี่แหละก็วางลงไปก่อน เห็นไปมีแหล่งอาหารหากิน นะ ท่านใดที่ยังไม่เคยลองนะครับ ต้องลองแล้วเราจะ พูดได้ว่าเราลองมาแล้วสำเร็จจริงไหม YouTube ให้ประโยชน์นะครับถ้าเราเสพอย่างมีคุณค่าเสพอย่างรู้จักเสพ การดู YouTube ไม่ใช่ดูแต่หนังเอง <laughs> ดูหนังพวกนี้ด้วยที่มีประโยชน์ ใช้เวลาว่างในการที่จะมาทำพวกนี้มันก็เพลินไปดีนะครับ มันก็เพลิดเพลินดี กดเบาๆพอแค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปรวมไว้แล้วก็จะรดน้ำ จะได้รุ่นเดียวกันกระถางใหญ่มีอยู่2กระถาง กระถางนี้ทำไงดีเนี่ยมันเล็กจัง ส่วนพวกนี้เป็นกระถางที่ปลูก หญ้าเนเปียให้วัวเขาสั่งซื้อมาสำเร็จผมก็เลยขอเขาไป 4-5 ท่อน ก็ได้ประมาณนี้ครับ จะลองมาปลูกเป็นรั้วไว้เพื่อได้ใช้ นะ ถ้าไม่มีใครกินก็จะกินเอง <laughs> ถ้าไม่มีวัวกินคนจะกินเอง ตัวนี้ทำแบบนี้ไปก่อน นะ ปุ๊บ ไม่ใช่ผมไม่ได้จบเกษตรมานะครับแต่ว่าผม ชอบวิชาการเกษตร ใช้ประสบการณ์แบบนี้ ปุ๊บนี่ ไม่รู้จะรอดไหมกระถางมันเล็ก ไม่อยากไปซื้อใหม่เปลืองตัง เอาที่มีอยู่แล้วนี่แหละ ปุ๊บนี่ได้มาแล้ว ผมว่าน่าจะรอดนะ มะนาว เนื้อดีครับเปลือกบางด้วย ถ้ามันยุบเราค่อยเติมดินใหม่ นี่เป็นต้น ตัวนี้ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ปิดไว้หน่อยก็ดีเนาะกันน้ำระบายทิ้ง ฟึบ นี่ ตัวนี้กับตัวนี้ ฟึบยางมันเปื่อยเลยนะมันนานมากเอ๊ะต้นนี้มันจะรอดไหมเนี่ย สมมติว่าต้นนี้เป็นแบบอย่างนะผมจะเอารากมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม ฟึบ นี่ นะครับรากโยกแบบนี้ ต้นนี้ตายผมไม่ชำต่อดีกว่าเสียดายนะ ผมมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่มัวแต่ทำเรื่องอื่นอยู่ ต้นไม้พวกนี้ก็เลยเหี่ยวตายไปเลย นี่คือแบบอย่างนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ราก ยาวมากเลย ยาวไปนี่ผมปักประมาณนี้แล้วมันถึงข้างล่างเลยพอดีดินมันแห้งนะดินทรายเอายุงเยอะ นะ โอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน อันนี้เก็บนี่ก่อนไว้เป็นตัวอย่าง ตายแห้งเลยแหละ <laughs> ท่านผู้ชมมันจะรอดได้ยังไงเนาะ ทำไม ก็ เอาต้นที่มันคาดว่าจะรอดนะ นี่ก็ยางเหี่ยว ตัวนี้โอเคอ่ะ เป็นหยวน รอดไหมเนี่ย มันแห้งเลยแต่สงสาร เดี๋ยวไปเจอน้ำคงจะรอดนะอ่ะ ลองดูก่อนนะ ลองดูว่าแบบนี้จะรอดไหม ถ้ารอดก็ถือว่าโอเค สมมติฐานเราผ่าน ทุกอย่างเรียนรู้ใหม่หมดเลยเรา เห็นแต่คนอื่นก็ทำแต่ว่าเราไม่เคยทำ หมดยัง ฝากไว้นี่ ผมทำไว้หลายต้นนะครับอยู่ด้านนู้น เหมือนตอนที่ผม ถ่ายภาพวิดีโอไว้ให้ท่านผู้ชมเห็น นะ เราลองไว้แล้ว ต้นนี้สิ จะรอดไหมตัวนี้ดินไม่แห้งมาก ใบยังสดอยู่ ก็ต้องลองดู โอ้ย แปลกจังไม่มีราก มันไม่มีรากแต่ว่ารากมันเน่าไปนะ ต้นสดอยู่ทิ้ง ต้นนี้ ใบสมบูรณ์มีรากไหม มีราก กดปุ๊บนี่ เอาไม่เป็นไร อ่ะลองวิธีนี้ ของทุกอย่างเนาะถ้ามันจะตายก็ตายตายฝังยังเลี้ยง ถ้ามันจะเป็นของเรานะของทุกอย่างในโลกนี้ ยังไงมันก็เป็นของเราเป็นอย่างค่ำแต่ถ้าไม่เป็น ทำดีแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ของเรานะ นี่ปุ๊บ โอเค นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 6 9 10 10ต้นนะครับมะนาวพันแป้นพวง นะ พวกนี้จะเนื้อดีน้ำดี ก็เลยเก็บไว้ทำพันธุ์ส่วนพวกนั้นเป็นซากปรักหักพัง <laughs> ที่ ดึงมะนาวออกแล้วนะครับก็จะเป็นแก้วกาแฟแก้วน้ำหวานนี่แหละนะครับแล้วก็ใช้ถุงพลาสติก ขนาดพอที่จากปากมันหลวมนะครอบลงไปเป็นสูญญากาศเรายางรัดอีกที นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ